ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ดวงนะครับ ชาวราศีกุมภ์นะครับ ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะดูด้วยวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับ ก็นะครับเป็นไพ่ที่ผมจัดทำขึ้นมาเองนะครับ ผลิตขึ้นมาเองเนาะนะครับ ก็นะครับสำหรับคนที่มีวิชาความรู้เรื่องโหราศาสตร์เนี่ยสามารถ เอาไพ่ผมไปใช้ได้เลยนะครับนะก็ไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากแค่วางไพ่นิดหน่อยก็เป็นแล้วนะสำหรับคนที่นะไม่มีความรู้เลยนะครับนะก็ต้องเข้าคอร์สเรียนนิดนึงนะสี่ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับนะอ่ะแล้วเรามานะครับดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรผมวางแบบตีไวนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับนะจะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับหลักสูตรนะครับโครงการโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็สามารถเรียนได้มาเรียนกับอาจารย์ของผมอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีนะครับผู้ที่ปลุกปั้นนะครับคณาจารย์หลายๆท่านมาประสบการณ์เกือบยี่สิบปีนะครับอันนี้ยินดีกับทุกท่านมากเลยนะครับที่จะมีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์วิทูลนี่ถือว่านะครับยากมากเลยนะครับก็ถือว่าคอร์สนี้นะครับเป็นของฝันนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีความรู้เกี่ยวเรื่องของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยเข้ามาเรียนได้เลยนะครับการันตีเลยนะครับว่าเก่งจริงๆเนี่ยอาจารย์ของผมนะครับแล้วก็สอนกับอาจารย์อ้อยด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคนะหลักสูตรก็คือหกเดือนนะนะครับเรียนเดือนละ หนึ่งพัน เรียนทุกวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะครับเริ่มวันที่เสาร์นะครับที่สี่มกรานะครับปีหกแปดนะครับนะก็มีทั้งเรียนออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติได้เลยนะครับแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังเท่านั้นเองนะคนสนใจนะครับก็แอดไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็หรือไม่ก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะก็นะครับหวังว่าทุกๆท่านนะครับนะจะได้มีโอกาสได้เรียนกับอาจารย์ของผมเองนะครับนะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเรา ตัวเราเป็นยังไงบ้างนะครับนะ ตัวเราเป็นยังไง นะครับการเงินเราเป็นยังไง เรามาดูกันนะ นะครับการเงินรายได้กระแสเงินสด นะครับมิตรสหายสังคมนะครับคนหมู่มากคิดยังไงกับเรา นะครับ คิดยังไงกับเรานะครับ อ่า ต่อไปญาติพี่น้องล่ะหลักทรัพย์ล่ะ บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวล่ะเป็นยังไงโอเคไหม นะครับปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับศัตรู นะครับความกังวลนะ อ่ะต่อไป ลูกหลาน นะครับ อันนี้ลูกหลานนะ อืมลูกหลานบุตรหลาน นะครับ คู่ครองล่ะ แฟนล่ะ นะครับ สิ่งที่เป็นกังวลนะครับนะ มรณะ ดูสิเป็นไงนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ เป็นไงบ้างนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเต็มที่ไหมทุ่มเทไหมใส่ไหม อ่ะต่อไปการงานล่ะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ต่อไปลาภผล จะถูกหวยไหมจะเป็นเศรษฐีไหมคนใหม่ในวันหวยออกไหมนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออะไรนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ชาวราศีกุมนะครับก็ต้องบอกว่านะครับคุณจะมีดาวนะครับพระเสาร์ นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแล้วก็เป็นทั้งดาวตัวเองด้วยในราศีกุมเนาะนะครับ แล้วก็จะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ นะแล้ววันนี้วันที่ผมพยากรณ์เนี่ยเป็นวันจันทร์พอเป็นวันจันทร์ปุ๊บดาวเสาร์คุณจะกลายเป็นสีจร แสดงว่าตัวคุณศักยภาพของคุณ นะครับ ทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองได้แต่ลักษณะของการหาเงินหาทองของคุณเนี่ยจะมาจากตัวคุณที่เคารพ ซึ่งกันและกันเคารพคู่สัญญา เคารพลูกน้องเคารพหัวหน้าเพราะอะไรเพราะดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นคู่ขัดแย้ง นะเขาเรียกคู่แบ่งครึ่งอ่ะต่างคนต่างใหญ่อ่ะนะครับคือเขาจะไม่กินเส้นกันแต่เขาจะไม่ยุ่งกันเพราะถ้าเกิดเขายุ่งกันนี่ก็คือ โอ้โหเขาเรียกว่าเละนะครับก็คือตัวของคุณเองเนี่ยนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ไปล้ำเส้นคนอื่นไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเรามีหน้าที่อะไรเราทำจะทำให้คุณเกิดเงินเกิดทองนะครับเกิดผลประโยชน์คือหมุนอารมณ์ประมาณว่าใครเขาจะทำอะไรก็ทำไปทีเองข้าไม่ว่าทีข้าเองเยอะโวยอะไรประมาณนี้นะแล้วคุณจะสำเร็จนะครับการเงินคุณจะหาได้จากไหน นะครับคุณได้คู่ธาตุเลย นะครับซึ่งคู่ธาตุตรงนี้เนี่ยให้ผลถึง แปดสิบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าการเงินของชาวราศีกุมเนี่ยคุณดีมากนะครับคุณได้ นะครับพบการเงินแล้วคุณยังได้พฤหัสเนี่ยเทียบเท่าเป็นเกษตราธิบดีนะ แสดงว่าการเงินคุณเนี่ยนะครับดีมากเลย นะครับนะแต่ว่าเอาละด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ย นะครับท่านมาจากอลิ นะครับก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หาได้หาได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่มีคำว่าอริเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงเกี่ยวเรื่องของ นะครับใส่ใจ take care หรือบริการการเงินคุณเนี่ยจะต้องเกิดจากการบริการการบริการที่จริงใจการบริการที่สร้างความประทับใจการบริการที่เข้าไปนั่งอยู่ในกลางใจของเขาเนี่ยนะครับจะทำให้คุณเองเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับถึงแม้มันอาจจะฝืนความรู้สึกของคุณบ้างเพราะพลังแฝงคือดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์ก็คือตัวคุณนั่นแหละ นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนทั้งมังกรและกุมนะก่อนที่จะยกให้ นะครับพระราหูไปเนี่ยอย่าลืมว่าวันนี้ผมทำนายวันจันทร์เสาร์คุณเป็นสีนะ ก็แสดงว่าคุณเหนื่อยคุณเหน็ดเหนื่อยแต่คุณได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับคุณสามารถก้าวผ่านนะเขาเรียกว่าสิ่งที่อยู่ในใจคุณได้ทำให้คุณเองสามารถพัฒนาตัวเองทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไง นะครับเพื่อนฝูงสังคมได้ดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์โดดๆเลยให้ผลถึงนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละ สามถึงห้า เท่าแล้ววันนี้ดาวพระศุกร์เป็นมนตรี นะครับมนตรีนะแปลว่านะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนแสดงว่าคุณเนี่ยจะมีคนคอยช่วยเหลือก็คือญาติพี่น้องหัวหน้างานหลักทรัพย์ ต่างๆนะการติดต่อสื่อสารกันเข้าหานะด้วยดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะฮะในราศีพฤษภเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรือนที่ดีนะครับแล้วนะครับดาวพระศุกร์ในราศีตุลนี่เด็ดมากเลยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและโดดๆแสดงว่าคุณเนี่ยจะไม่ขาดคนช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงสังคมสังคมให้คุณญาติพี่น้องวงศาคณาญาติคนสนิทแต่ต้องเขาต้องมีตังค์นะ ด้วยดาวศุกร์เป็นดาวมีตังค์นะครับเป็นดาวคนมีเงินถ้าคุณมีเพื่อนฝูงมีสังคมมีญาติพี่น้องมีเอ่ออะไรที่เขาพอจะมีทรัพย์สินเงินทองแล้วคุณเอ่อมีความรู้สึกที่ดีอะไรกับเขาเนี่ยคุณสามารถให้เขาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆของคุณได้ทุกเรื่องเลยนะก็นะครับยินดีเหตุผลเพราะดาวศุกร์วันนี้เป็นมนตรีนั่นเองนะครับก็ยินดีด้วยนะครับอ่ะญาติพี่น้องเป็นไง ญาติพี่น้องได้ดาวพระเกตเนาะญาติพี่น้องวงศาคณาญาติได้ดาวพระเกต นะครับดาวพระเกตเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวปกปักรักษานะครับเป็นดาวคุ้มครองนะก็ถือว่าโอเคแหละนะครับนะดาวพระเกตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็จะเสริมนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของนะครับหลักทรัพย์เสริมเกี่ยวกับในเรื่องของความเชื่อนะครับคุณก็จะมีนะครับในลักษณะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษานะครับคุณอยากจะขายที่ขายทางขายหลักทรัพย์เนี่ยนะครับคุณบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางคุณคุณบอกกล่าวคุณพ่อคุณแม่คุณบอกกล่าววงศาคณาญาตินะครับหรือคุณจะทำอะไรไงอย่าลืมเจ้าที่เจ้าทางนะในที่ทำงานก็ไปไหว้เอาพวงมาลัยไปไหว้ที่บ้านก็สวดมนต์นะครับคาถาอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบนะอ่ะไหว้ท่านสักหน่อยนะแล้วคุณจะสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรมาฟุกๆได้หลักทรัพย์มาฟุกๆบ้านรถที่ดินนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้อะไรเงี้ยมีโอกาสได้นะขอให้คุณศรัทธาขอให้คุณเชื่อแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับนะลูกหลานบุตรหลานช่วยไหม นะครับ นะคุณได้ดาวคู่นะครับเขาเรียกคู่สมพล คู่สมพลเนี่ยให้ผลถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าให้เยอะนะนะครับซึ่งดาวอังคารเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนกัมมะของคุณนะ การงานของคุณงานคุณเนี่ยมาพร้อมกับเงิน งานคุณมาพร้อมกับลาภผล นะโอ้โหน่าอิจฉามากเลยนะครับนั่นก็หมายความว่านะคุณจะมีลูกหลานจะมีบุตรหลานนะจะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆส่งเสริมให้ตัวคุณเองเนี่ยผลิตเป็นเม็ดเงินในลักษณะต่างๆนะแล้วคุณเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นนะครับคุณจะมีความทะเยอทะยานคุณจะมีความตั้งใจจริง นะครับที่จะทำให้คุณเองเนี่ยได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะทำอะไรคุณตั้งใจเต็มที่ลูกหลานบุตรหลานทุกอย่างก็จะช่วยคุณไอเดียจินตนาการการริเริ่มหรือสิ่งใหม่ๆต่างๆก็จะช่วยคุณซึ่งให้ผลดีเยี่ยม นะครับ ถึงนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ยินดีด้วยขอให้คุณตั้งใจและคุณสำเร็จแน่นอนปัญหาและอุปสรรคที่คุณจะต้องระมัดระวัง นะครับ ความเชื่อของคุณ นะ นะครับ ความเชื่อ ดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเชื่อเป็นดาวศรัทธาแต่ว่าราหูอ่ะวันนี้ที่ผมทำนายเนี่ยวันจันทร์เนี่ยเป็นอุตสาหะ นะครับบางครั้งคุณอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง บางครั้งคุณอาจจะคิดว่าสิ่งนี้คุณทำไม่ได้บางครั้งคุณคิดว่าสิ่งตรงนี้ใครจะทำได้ต้องเป็นอัจฉริยะหรือเป็นคนที่เก่งคุณจะมีความท้อแท้เข้ามาในใจคุณคุณไม่สู้คุณไม่กล้าลุกที่จะมาทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวคุณเองประสบผลสำเร็จ ราหูเป็นดาวพัฒนาคุณไม่กล้าที่จะพัฒนาตัวเองถ้าคุณไม่กล้าพัฒนาตัวเองอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้ นะขอให้คุณเริ่มลงมือทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำได้แล้วทำได้ดีนะครับคุณอย่าได้แค่คิดเพราะถ้าเกิดคุณแค่คิดมันก็จะเป็นได้แค่คิดแต่เมื่อวันใดที่คุณลงมือทำก้าวข้ามนะครับความกลัวในใจก้าวข้ามสิ่งที่คุณคิดว่ามันคือความท้าทายของคุณเนี่ยแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะฮะดาวพระเกตกับดาวพระราหูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น คู่ราหูทรงยศนะครับก็ถือว่าให้คุณขอให้ตั้งใจนะนะครับก้าวผ่านสิ่งที่คุณกลัวให้ได้แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนั่นเองนะครับนะอ่ะนะครับคู่ครองนะคู่ครองเป็นไงได้คู่มิตร นะครับพร้อมช่วยนะ พร้อมช่วยเลยนะครับคู่ครองช่วยเรื่องอะไรเรื่องงาน นะครับเรื่องงานเป็นกำลังใจให้คุณดาวอังคารเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนสหชะแปลว่าเพื่อน เพื่อนก็แปลว่าปรึกษากันได้ทุกเรื่อง นะดาวศุกร์เนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวดาวศุกร์เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสุภะแล้วได้คู่มิตรอย่างนี้ด้วยเนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะอบอุ่น และมีความสุขนะครับในช่วงนี้แล้วสำหรับชาวราศีกุมทุกท่าน นะครับปรึกษาหารือกันคุยกันทิศทางในการดำเนินชีวิตจะเป็นยังไงติดขัดเรื่องอะไรชีวิตติดขัดเรื่องอะไรชีวิตดีเรื่องอะไรกลับมาพิจารณามาช่วยกันคิดมาช่วยกันทำมาช่วยกันวางแผนนะครับเพื่อให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาการที่คุณได้ดาวสามหกเนี่ย คุณต้องลงมือทำ พระศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานั่นก็หมายความว่าจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะให้สำเร็จและความสำเร็จจะมาหาคุณนั่นเองคุณจะได้คู่ครองได้แฟนเป็นกำลังใจคอยผลักดันนะครับให้ก้าวไปข้างหน้านะแต่ต้องคุยกันนะถ้าคุยกันเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จก็นะครับยินดีแอบอิจฉานิดๆนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับนะนะครับก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังเนาะเรื่องที่ค้างคาใจนะครับภพมรณะ นะครับ นะคุณจะค่อนข้างจะเป็นคนที่เกรงใจนะครับเกรงใจเพื่อนฝูง นะแล้วก็เพื่อนเพื่อนร่วมงานคุณจะเกรงใจมากนะครับบางครั้งทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคุณจะต้อง คิดพิจารณาให้ดีนะดาวพระเกตุเป็นดาวความเชื่อเป็นดาวศรัทธานะครับเป็นดาวความสามารถ ดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหชาในราศีเมษแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณที่เราเรียกว่ากรรมะ นะครับพอไปตกอยู่เรือนมรณะคุณเนี่ยเป็นคนที่ยอม นะแบกภาระทุกอย่างไม่กล้าพูดไม่กล้าที่จะ ออก อะไรเลยออกแนวเกรงใจนะครับแม้แต่หน้าที่การงานตำแหน่งคุณก็สามารถยกให้เพื่อนฝูงคุณได้ นะเพียงแค่เขามาคุยกับคุณนู่นนี่นั่นนะซึ่งมันจะทำให้เสียโอกาสซึ่งเรื่องของหน้าที่การงานมันไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณจะตัดสินใจ มันเป็นเรื่องของหัวหน้า นะครับเป็นเรื่องของบริษัทนะคุณสิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำก็คือคุณทำงานให้มันเต็มที่ นะแล้วตรงนี้เนี่ยเพื่อนจะมาพูดเพื่อนร่วมงานจะมาพูดจะนู่นนี่นั่นโอ้ยฉันมีภาระฉันต้องได้ตำแหน่งตรงนี้ให้ได้นะเออพ่อฉันป่วยลูกฉันป่วยนู่นนี่นั่นแฟนฉันตกงานเธอช่วยหลีกทางให้ฉันหน่อยนะอันนั้นไม่ใช่นะ <laughs> อันนั้นเป็นข้ออ้างนะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเรามีหน้าที่ทำให้เต็มที่นะครับเราทำให้มันเต็มที่นะครับแล้วผลมันจะเป็นยังไงก็คืออยู่ที่หัวหน้าแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ อะไรประมาณนี้นะคุณอย่าเกรงใจคนอื่นมากเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะลำบากนั่นเองนะครับนะอ่ะต่อไปนะครับคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับมีไหมนะครับ คุณต้องแสดงผลงานนิดนึงนะครับด้วยความที่ ดาวเจ้าเรือนการงานคุณนะนะครับไปสัมพันธ์กับดาวพระจันทร์นะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกรกฎเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเรือนอลินะครับอ่ะเป็นเรือนอลิอลิก็คือจะต้อง take care ดูแลใส่ใจนะนิดนึงนะเรื่องงานเนี่ยนะครับจะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์คุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยเขาจะดูจากความขยันหมั่นเพียรของคุณงานจะสำเร็จ นะครับหรือไม่สำเร็จเนี่ยอันเนี้ยไม่ได้สาระสำคัญเท่าไหร่แต่ความตั้งใจความทะเยอทะยานความมุมานะเพียรพยายามเนี่ยจะส่งผลให้คุณสำเร็จพลังแฝงคือดาวห้า สามบวกสองเป็นห้า ห้าก็คือเป็นมูละวันนี้และเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกันด้วยคุณทำไปเถอะ นะแล้วผู้ใหญ่จะเห็นเองและเมื่อวันที่ผู้ใหญ่เห็นสิ่งที่คุณทำแล้วเขาจะว้าวในความสามารถคุณคุณก็จะได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเงินตราความมั่งคั่งร่ำรวยขอให้ตั้งใจแล้วคุณจะสำเร็จนะครับชาวราศีกุมนะอ่ะต่อไปนะครับนะ เรือนการงานปัญหาเยอะมากนะครับปัญหาเยอะทำร้ายจิตใจพอสมควร นะดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนอริคุณ นะครับแล้ววันนี้เป็นบริวารด้วย นะมีมฤตยูเรื่องงานคุณต้องบริหารจัดการดีๆนะครับกับลูกน้องคุณต้องวางจิตให้ดีถ้าคุณจะใช้งานเขาเนี่ยมันจะใช้อารมณ์ไม่ได้ นะครับมันต้องมีทั้งพระเดชมันต้องมีทั้งพระคุณนะครับใช้เขาเรียกว่าใช้กฎระเบียบเนี่ย นะครับเป็นตัวตั้ง นะส่วนในเรื่องของเอ่อจะลงโทษหรือจะให้ ของฝันหรือจะให้ ผลประโยชน์อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่คุณเนี่ยนะครับจะต้องวางจิตให้ดีนะครับด้วยดาวเจ้าเรือนอริสัมพันธ์มฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจหรือมันเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของความผิดหวัง มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับเรื่องงานคุณเนี่ยจะเสียเรื่องความรู้สึกเกี่ยวเรื่องของบริวารค่อนข้างจะเยอะนะครับบางทีสั่งการไปอะไรยังไงเอื่อยเฉยไม่ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนและเราเองก็ไฟลนก้นอยากจะให้มันจบไวๆนะรอประเมินผลจากนะครับหัวนงหัวหน้าลูกน้องก็ไม่มาช่วยไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความรู้สึกไม่ค่อยโอเคนะแต่ว่านะครับดาวจริงๆลูกน้องเขาช่วยเพราะอย่าลืมว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะคุณนะ นะครับได้คู่ คู่สมพลนะมันเป็นแค่ความรู้สึกของคุณเท่านั้นนะลูกน้องพร้อมช่วยคุณนะแต่ความรู้สึกคุณเท่านั้นเองที่มันแย่แต่เขาว่าช่วยคุณเต็มที่นะคุณต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยนะครับแล้วคุณจะสำเร็จอ่ะจะเป็นเศรษฐีใหม่ในวันหวยออกไหมนะครับได้สามสิบเก้านะครับนะก็จริงๆแล้วสามสิบเก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือน เอ่อกรรมะของคุณนะครับก็สามารถเสี่ยงโชคนะครับได้จาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่อะไรเลขที่บ้านนะเลขที่ทำงานเลขบัตรประจำตัวที่ทำงานนะนะประมาณนี้นะครับที่ที่จะช่วยให้คุณเป็นเศรษฐีใหม่ในคนหวยออกนะครับบูชา นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพสงครามนะครับมีอะไรบ้างอะเทพสงครามองค์พ่อพระศิวะมหาเทพ พระขันธกุมาร สมเด็จพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากสินอ่าเทพเฮงเจียเทพนาจา นะอะไรก็แล้วแต่จริตเราอะเทพสงครามอะนะได้หมดนะครับนะก็ลองดูนะครับอ่ะต่อไปสิ่งที่ต้องระมัดระวัง นะครับตัวคุณเองเลย ตัวคุณเท่านั้น เจ็ดศูนย์ ความกลัว ความไม่มั่นใจในตัวเอง การท้อถอยทัศนคติในแง่ลบ นะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหานะครับคุณอย่าลืมนะว่า แก๊งเนี้ยนะครับมันเกี่ยวกับตัวคุณทั้งนั้นเลย นะราหูนี่ก็ตัวคุณนะเสานี่ก็ตัวคุณนะครับราศีกุม นะ เต็มที่นะครับขอให้มีทัศนคติแง่บวกแล้วก็จะไม่มีปัญหาแล้วก็อย่าไว้ใจคนง่าย นะครับไอ้เรื่องของระมัดระวังก็ดีแต่อย่าระมัดระวังจนระแวงกลายเป็น คนเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะมันจะเป็นในลักษณะของ ความกังวลจนเกินเหตุนะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าคนเขาจะมองว่าเราเรา จิตใจไม่เข้มแข็งเท่านั้นเองนะก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมนะครับนะครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดสนใจจะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเรียนแค่สี่ชั่วโมงก็จบแล้วนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอนทุกวันนะครับวันละคนนะครับเป็นแบบ private ตัวต่อตัวนะครับนะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวยๆเฮงๆปังๆผมเกตเก้าฮินดูตลอดสวัสดีครับ